สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ NP Channel ช่องหอมของเราเองรีวิวง่ายๆ สไตล์ NP ค่ะ วันนี้นะคะเรามาพร้อมกับน้ำหอมของ Burberry ค่ะ ในลายของ Brit for Her นะคะ ครั้งแรกนะคะ ที่เราเจอเขาเราเจอเขาในแบบ roller นะคะ ในห้าง Nordstrom Rack ค่ะ พอได้เขามาในแบบ roller แบบ Travel Size นะคะ ตัว Burberry for Her ตัวลายคาดสีดำแดงนะคะ เราก็ไปตามหาขวดไซส์ใหญ่ขึ้น แต่ดันไปซื้อตัว Burberry London for Women มา คือเขาเป็นแบบผ้าลายสกอตพันรอบขวดค่ะ แล้วเราก็คิดว่าเขาคือตัวเดียวกัน แต่พอได้ตัว Burberry London มาเราก็เลยฉีด แล้วทีเนี้ยเราก็คิดว่าเอะใจแล้วว่าไม่ใช่แล้ว คือกลิ่นมันคนละกลิ่นกัน <laughs> ก็คือสรุปว่าซื้อมาผิดนั่นเองค่ะ ทีนี้ก็สุดท้ายก็ไปตามหามาจนเจอจนใช่ตัวที่ตัวเองซื้อมานะคะ ก็คือ Brit for Her ค่ะ และหลังจากได้ Brit for Her มานะคะ เราก็ไปตามหาตัว Brit Sheer มาจนได้นะคะ คือสองตัวนี้เราจะบอกเลยว่าเขาให้บรรยากาศแบบลอนดอนมากๆเลย แม้ว่าเราจะไม่เคยไปลอนดอนมาก่อนเลย แต่คือมันสัมผัสได้จริงๆว่าน้ำหอมสองตัวนี้มันคือความลอนดอนที่แท้จริงเลย ว่าแล้วเขาจะหอมยังไง ไปชมกันได้เลยค่ะตัวแรกนะคะเป็น Burberry Brit Sheer ค่ะ ตัวนี้ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะคะ โน้ตหลักๆของเขาก็จะมีลิ้นจี่ค่ะ ยูสุนะคะ Pineapple Leaf ค่ะ Mandarin Middle Note จะมี Pink Peony Peach Blossom Pear ค่ะ แล้วก็ Base Note ของเขาก็จะมี White Musk นะคะ แล้วก็ White Wood ค่ะ ตัวนี้ในเป็นแบบ อี ดี ที นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ กลิ่นนี้เขาจะเปิดมาด้วยความหอมสดชื่น มีความ citrus ของส้มยูสุแล้วก็แมนดารินนะคะ ปนๆมากับความหวานของลิ้นจี่บางๆค่ะ พอผ่านไปสักพัก ห้า นาทีนะคะ ความหอมของดอกพีโอนีแล้วก็ peach blossom นะคะ จะค่อยๆแทรกขึ้นมา พอเขา dry down ลงเขาก็จะมีความหวาน หอมดอก peony นะคะ อ่อนๆติดผิวค่ะ คือใครนะคะที่ชอบ peony เราบอกเลยว่า highly recommend กลิ่นนี้เลยนะคะ แล้วก็กลิ่นนี้นะคะเป็นกลิ่นอายของความแบบซัมเมอร์จากลอนดอนเลย คือมีความหวาน มีความสดใส มีความ classy มีสไตล์นะคะ เป็นแบบคุณหนูผู้ดีอังกฤษไปอีกเลยนะคะ แล้วก็กลิ่นนี้นะคะ คือด้วยความที่เขาเป็น อี ดี ที ความติดทนก็จะแบบไม่ได้แบบหนักแน่นขนาดนั้นก็จะประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ กลิ่นถัดมานะคะเป็น BURBERRY BRIT For Her ค่ะ ตัวนี้นะคะตัว Top Note ของเขาก็จะมีอัลมอนด์นะคะ มี lime มี pear ค่ะ มี Middle Note ก็จะมี Sugar มี Peony นะคะ แล้วก็ Base Note ของเขาก็จะมีวานิลาค่ะ tonka bean amber แล้วก็ Mahogany ค่ะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร อยู่ที่ หนึ่งร้อยหก เหรียญค่ะ เป็นแบบ อี ดี พี นะคะ กลิ่นนี้เขาเปิดมากับความหอมของถั่วอัลมอนด์ค่ะ วานิลา tonka bean นะคะ ตัวนี้จะออกอเขาจะหวานแบบหวาน tonka bean หวานวานิลา มีความอมถั่วเบาๆนะคะ แล้วก็ความหอมหวานของ peony นะคะ จะแทรกขึ้นมาบางๆ หลังจากผ่านไปแล้วสัก ห้า นาทีถึง สิบ นาทีนะคะ แต่ว่าความหอมของวานิลา tonka bean ก็จะยังคงอยู่ตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนะคะ พอเขา dry ลง เราก็จะได้กลิ่นความหอมแบบ woody woody จากไม้มะฮอกกานีค่ะ ติดผิวกลิ่นนี้ให้ความรู้สึกแบบ winter ที่ลอนดอนแบบมากๆเลย เราชอบหยิบเขามาใช้นะคะ ในช่วงหน้าหนาว แล้วก็ทุกครั้งที่เราหยิบหยิบเขามาฉีดคือแบบเหมือนว่าแบบตัวเองอยู่ในลอนดอนในวันที่หิมะตกปรอยๆนะคะ สวมโค้ทตัวยาวสีกากีของ Burberry กับรองเท้าบูทข้อยาวคู่โปรดนะคะ แล้วก็ใส่หมวกเบเล่เก๋ๆค่ะ เดินไปหากาแฟอุ่นๆดื่ม พอได้กาแฟมาแล้วเราก็แบบนั่งจิบกาแฟมองวิวหิมะตกที่ลอนดอน คือตัวนี้คือฉีดเขาตอนอากาศเย็นๆนี่คือดีมากฟุ้งมากๆ แล้วก็ติดทนมากๆเลยตัวนี้นะคะ คืออยู่ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงเลยอย่างต่ำนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าแบบฉีดใส่เสื้อผ้าคือแบบต่อให้ถอดเสื้อออกแล้ว ตัวน้ำหอมก็ยังติดเสื้ออยู่ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการรีวิว BURBERRY BRIT นะคะ ทั้งสองตัวของเรา ส่วนตัวแล้วนะคะ เราชอบ สอง กลิ่นนี้มากๆเลย คือเหมาะมากสำหรับใช้ทั้งปีเลย คือแบบครึ่งปีแรกนะคะ ร้อนก็ใช้ BURBERRY BRIT Sheer นะคะ ส่วนครึ่งปีหลังอากาศเริ่มเย็นลง ช่วง Fall ไปถึง Winter นะคะ เราก็ใช้ BURBERRY BRIT For Her ค่ะ อารมณ์แบบลอนดอนหรอก็แค่หน้าปากซอยนี่เองนะคะ ส่วนเรื่องของความติดทนนะคะ คือสองตัวนี้ก็ถือว่าทนเอาเรื่องเลยนะคะ ตัว Burberry Brit Sheer ตัวนั้นด้วยความที่เขาเป็น อี ดี ที ความติดทนก็ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าตัว Brit for Her นะคะ คือแบบทนมากเลยตัวนี้สำหรับเรา คืออย่างที่บอกเลยแบบติดเสื้อผ้าไปทั้งวันเลย แปดถึงสิบ ชั่วโมงไปเลยนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ชอบการรีวิวน้ำหอมของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และพบกันใหม่กับน้ำหอมขวดถัดไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย